ถ้าเราพูดถึงนะ วันที่มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์น่ะ
อ่า อ่า
ถ้าท่านมีใจนิดนึงนะ วันนั้นคว่ำพลเอกประยุทธ์ได้แหละ
กันยายนปี64
ใช่ครับผมก็อยู่ในเหตุการณ์
ไอ้ปฏิบัติการ นั้นเกิดอะไรขึ้น
ผมก็หนึ่งในกบฏ
วันนั้นเหรอ
นะผมก็หนึ่งในกบฏ นะครับ ท่านเรียกไปเลยว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะ ท่านห้าม
เหรอฮะ
นะ
เหรอ
ฮะ
พี่อิสระเป็นหนึ่งในทีมกบฏ
ทีมกบฏฮะ
ที่จะเปลี่ยนตัวเก้าอี้
ครับ
หลายองค์คาพยพไหม
เยอะครับวันนั้นถ้าผมเอกประวิตรไม่ห้ามนะ
ถ้า
วันนั้น ยุบสภาไปละ
แล้วเจ้าตัวรู้ตัวไหมว่าเกิดแผนการนี้ขึ้น
รู้ครับ
รู้
รู้ก็เรียกท่านก็เรียกพวกผมเข้าไปคุย
บอกว่า
ท่านนายกอ่ะ ท่านก็เรียกพวกผมไปคุยเหมือนกัน
เหรอ โอ้โหแล้ว มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องมันสะบั้นณตอนนั้นไปรอบหนึ่งถูกไหม
ไม่ฮะคือยิ่งแน่นแฟ้นเพราะว่าพี่ชาย
อ๋อ
คนโตได้ปกป้องน้องคนเล็ก
ปกป้องจริงๆนะวันนั้น
ปกป้องจริงฮะ